ตรงนี้จะเป็นตัว TPS Sensor เป็นตัวตรวจจับตำแหน่งของโอลิมปิกผีเสื้อนะครับ เป็นตัวตรงรุ่นของเครื่อง สี่ จี สิบแปด อยู่ในรถ Cedia หนึ่งจุดหก ขั้วต่อจะมี สาม ขา ถ้าเราวัดขากลางกับขาริมด้านล่างจะได้ สาม เค นะครับ แล้วก็ขาขาล่างกับขาบนเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงตามตำแหน่งของการบิดตัวของปีกผีเสื้อ โดยปกติค่าเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สาม เค การทดสอบโดยใช้มิเตอร์เข็มจะเห็นชัดเจนกว่ามิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ถ้าเราบิดตัว TPS เนี่ยเซนเซอร์เนี่ย จะเห็นว่าตัว ตัวความต้านทานจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้บิดมา มีการเปลี่ยนแปลงของความต้านทาน ความต้านทานที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงแบบต่อเนื่องไม่กระโดด เพราะว่าถ้ากระโดดเนี่ยค่าที่ได้เนี่ยจะผิดไปจากความเป็นจริง เปลี่ยนแปลงมันต้องเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สาม เค นะครับ แต่ว่า ตัวเนี้ยผมทำอยู่คนเดียวก็เลยไม่สามารถที่จะปรับลงมาถึงศูนย์ให้เห็นได้ แต่ถ้าเราหมุนตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวความต้านทานเนี่ยจะค่อยๆลดลงมาถึงศูนย์ แล้วถ้าเราปล่อยเนี่ยมันก็จะค่อยๆคืนกลับมาที่ สาม เค เหมือนเดิม ถ้าวัดแล้วเป็นไปตามนี้ก็ถือว่าปกตินะครับ